สบายดีพี่แก้วตานะคะเด่นแปดนะคะโอ้ย มันบ่แม่นแล้วมันคนละเรื่องเด้อนี้นะ <laughs> มันยังไม่หมดเด้ มันต้องเสียบได้บ่ กลัวมันนี่ คุณพี่ คอยนั้น บ่ได้อันนั้นสูตรคำนวณอ่ะมันไม่มันไม่สูงป่านนั้นเด้ สูตรคำนวณน้องคำนวณได้งวดนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าต่ำมาก ต่ำมาก เดี๋ยวรอดูตัวเจาะเด้อพี่ อ่ะสวัสดีทั้งสามร้อยแปดสิบห้าคนดูนะคะรัฐบาลไทยงวดที่สี่มาแล้วนะคะงวดที่ผ่านมาแตกนะคะ แปดหกหกแปดนะคะงวดที่ผ่านมาเนาะงวดนี้นะคะ ใครอยากเฮงอยากปังเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลย ปลาแปดตัว ใหญ่หาเก้าโล เออแสดงว่าเพิ่นพันได้นี่เนาะ <laughs> แสดงว่าเพิ่นพันได้นี่เนาะ นอยวีล่างเจ็ดเจ็ดค่ะว่ะอ่ะรูดเจ็ดเดิมไหมนี่รวยค่ะวันนี้ ตัวรูดรวยค่ะฮานอยวันนี้เจ็ดเจ็ดนะคะพี่พี่ล่างเจ็ดเจ็ดใครรูดเจ็ดรวยค่ะ อ่ะเลขทูบตัวแรกมาแล้วนะคะพิมพ์ขึ้นมาได้เลย ศูนย์แปดหนึ่งมาไหมนะโอ้ยกับบ่ฮู้คือกันแหละเนาะเบิ่งน้ำกัน <laughs> รอดูค่ะโอ้รอดูค่ะพี่มาลุ้นไปพร้อมๆกันได้เลย แปดเมื่อเลยได้แบบนี้จะมาถักมาถ่วงมาน้องมันจะตื่นเหรอแบบนี้ รอดูเลยจ้าพี่ๆ มาลุ้นกันนะคะเลขทูบตัวแรกมาแล้วสวัสดีคุณพี่สามยอดกุมารขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเมื่อคืนนี่ข่อยฟันอันซื้อกุ้งสองโล ซื้อกุ้งสองโลโตใหญ่ ใหญ่ เมื่อคืนนะคะฝันซื้อกุ้งกุ้งสดสดกุ้งยังไม่ตายนะคะเดินออกมาจากวัดแล้วซื้อกุ้งสองกิโล นะคะ เมื่อคืนนี้ซื้อกุ้งสองกิโลค่ะ ฝันดีมากกุ้งตัวงามมากเลยนะคะพี่ๆตื่นนอนมา มีสองหนูก็เลย ให้เลขกุ้งเห็นไหมวันนี้สปปลาวเลขกุ้งนามสัตว์กุ้งคือคือสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งนั่นแล้ววันนี้หนูเน้นสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งและเจ็ดสามให้ ไปดูได้เลยนะใครที่ดูไลฟ์สดจะรู้ว่าหนูเน้น สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งและ เจ็ดสามให้วันนี้ และวันนี้เลขธูปก็ไม่เคยจุดได้สองตัว ก็ได้สองตัว และออกด้วยค่ะแปดศูนย์ศูนย์แปด วันนี้ฟาดแล้วนะคะและฮานอยล่างออกเมื่อกี้เจ็ดเจ็ดใครที่รูดเจ็ดก็คือได้สปปลาวจ๋าถ้าซื้อเป็นสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะจ๊ะ เออ สามเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะ ฝันว่าได้ซื้อกุ้งนะคะสองกิโลเดินออกมาจากวัด แล้วมาเจอกุ้งสด กุ้งลายเสือนี่แหละกุ้ง ดูก็ซื้อเลย ก็คือ ในความรู้สึกว่าเราเราซื้อได้แล้วเราหิ้วกลับมาบ้านได้ มันก็คือ มันไม่ต้องแปลอะไรมากเพราะว่าหนึ่งหนูก็ให้อะไรมันก็เข้าถูกไหม ออมสินมันก็เข้า ฮานอยก็เข้า เอาง่ายๆก็คือเอาอันไหนให้มันก็ต้องออกอันนั้นนะคะ search ให้หน่อย ฝันว่าได้ซื้อกุ้ง ได้เลขฝันน้ำได้นี่ search ให้แหน่ ข้าว่าอยู่ ฝันว่าได้ซ้อนกุ้งหนูซื้อกุ้งค่ะพี่หนูไม่ซ้อนกุ้งหนูซื้อเอาเลยนะคะสองกิโล
ฝันว่าได้ซื้อกุ้ง
สวัสดีทั้งสี่ร้อยแปดสิบเก้าท่านนะคะที่ดูอยู่ณตอนนี้นะคะเข้ามาแล้วพิมพ์เลขธูปขึ้นมาได้เลยศูนย์เก้าสองกับศูนย์เก้าหกนะคะมาค่ะมาลุ้นกันนะคะ
ว่าได้ซื้อกุ้ง
มาลุ้นกันเลยนะคะพี่ๆสวัสดีทั้งห้าร้อยหนึ่งท่านนะคะ และวันนี้นะคะท่านใดที่อยากจะเห็นเลขอ่าฝัน
ไม่ขึ้น
โทรศัพท์กะ นี่ไง
อืม
โทรศัพท์กะค่ะ
อืม
เอาเครื่องใหม่ได้บอกเครื่องนี้มันบอกท่านสมัยเก่า
ไม่เกี่ยวดอก โอ้โหโทรศัพท์ไม่มีตรงนี้
ฝันว่าได้กวาดกุ้งเทใส่กระสอบนะคะเออดวงดีดวงเฮงค่ะ อ่ะมาแล้วนะคะพี่พี่จ๋าคุณพี่แก้วตา เลขแปดมาค่ะตัวที่สอง สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะวันนี้ใครที่อยากได้ อ่าแนวทางนะคะของหนูสามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเข้าไปได้เลย ใครที่อยากจะได้แนวทางของหนูสามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเข้าไปได้เลยนะตอนนี้คือกลุ่มบ้านซันเดย์รวยซับ วี สองสอง นะคะในกลุ่มจะมีที่เสี่ยงโชคให้มีแอดมินคอยดูแลนะคะย้ำใครที่อยากเห็นแนวทางทุกเม็ดทุกหน่วยต้องลิงก์ไลน์ที่หนูปักหมุดนะตอนนี้คือกลุ่มแนวทางฟรีค่ะใครที่อยากจะเข้ากลุ่มแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากหน้าไลฟ์สดน้องหงฟ้าแปดแปดแปดคนนี้ได้เลยได้ออมสินน้องหงฟ้าสองหนึ่งเห็นไหม รวยค่ะเมื่อเช้าคนดูสามร้อยกว่าคนใครที่ซื้อตามบอกได้คำเดียวเลยว่าได้ทุกคนนะคะ วันนี้มีธกสด้วยเหรอพ่วงให้หน่อยธกสด้วยเหรอจะซื้อไทยตัวไหนคะฝันดี
เดี๋ยวเรา ตัวสุดท้ายเลย
ตัวที่หนูให้ค่ะเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเลยนะคะเดี๋ยวดูเดี๋ยวรอดู สวัสดีทั้งห้าร้อยยี่สิบคนดูนะคะขออีกคนละหนึ่งการกดแชร์ได้ไหม เดี๋ยวหนูจะให้เลข ความฝันด้วย เดี๋ยว search Google ให้เลขความฝันใครที่อยากได้ขออีกคนละหนึ่งการกดแชร์ได้ไหม ขอคนละหนึ่งการกดแชร์ให้หนูหน่อยเด้อขออนุญาตเรียกร้องนะคะเพราะว่างวดนี้งวดที่สี่นะคะพี่ๆกดแชร์ให้หนูหน่อยกดแชร์ให้หนูหน่อยนะ กดแชร์บอกให้คนเข้ามาเอาเยอะๆอยากให้ได้แนวทางค่ะ ฝากทุกท่านทุกคนด้วยคนละหนึ่งการกดแชร์ท่านใดที่กดไลค์กดแชร์ให้หนูขอให้ วันพรุ่งนี้ดวงเปิดวาสนาเปิดเสี่ยงโชครัฐบาลไทยแตกสองตัวสามตัวตรงวันพรุ่งนี้ค่ะ ฝันว่า ได้ ซื้อ นี่ไง เธอมันคือได้แนวนี้สะ
บ้านมัน
แม่นปะวะ ว่าเอาเลยน้องเฮางามปานนี้ ป้าว่าตัดให้หน่อยอ่ะ ตัดให้หน่อย ตัดให้หน่อยนะ อ่ะ ส่งมาแล้ว แชร์ไม่ได้จ้าโดนบล็อกขอโทษจริงๆนะคะไม่เป็นไรค่ะพี่ ใครที่ไม่สะดวกกดแชร์คอมเมนต์เลขธูปขึ้นมาได้เลยค่ะ ท่านใดที่ไม่สะดวกกดแชร์คอมเมนต์เลขธูปขึ้นมาได้เลยค่ะอ่ะตัวสุดท้ายนาทีทอง นะคะพี่ๆจ๋าท่านใดที่อยากให้หนูดูแลอยากให้หนูรับประกันที่เสี่ยงโชคให้นะตอนนี้นะเวลานี้รัฐบาลไทยเราอยู่กันกับกลุ่มบ้านซันเดย์รวยทรัพย์ วี สองสอง ใครที่อยากจะเสี่ยงโชคกับเพจนี้ไว้ใจเพจนี้ต้องลิงก์นี้ลิงก์เดียวย้ำตามเรื่องให้เฉพาะลิงก์นี้ลิงก์เดียวป้องกันมิจฉาชีพป้องกันโจรได้ดีมากๆใครที่อยากได้รัฐบาลไทยถูกแล้วได้ตังจริงตังชัวร์แนะนำไลน์เนาะลิงก์ไลน์ที่หนูปักหมุดไว้ให้ณตอนนี้เท่านั้นนะคะถูกจริงโอนไวถูกแล้วได้ตังจริงตังชัวร์หนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะ คุณแม่ให้สามแชร์ไปเลยจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตัวสุดท้ายตีทายเลขทูบขึ้นมาได้เลยนะคะตัวสุดท้ายตีทายเลขทูบขึ้นมาได้เลยสวัสดีพี่อุ้มนะคะสวัสดีค่ะ อ่ะเลขอะไรเอ่ยตัวสุดท้ายเลขอะไรอ่ะ <laughs> เลขหนึ่งเหรอคะพี่ๆตีทายขึ้นมาให้หน่อยเอ้า เลขละเหมือน เลขยังวะเนี่ย อ๋อวันพรุ่งนี้จะออกแปดศูนย์ก็ไม่บอกกันนะคะวันพรุ่งนี้จะออกแปดศูนย์หรือเปล่า ตัวสุดท้ายตีทายเลขทูบขึ้นมาให้ด้วยนะคะ
ส่งมาเลยก็คือไม่เห็น
ตัวสุดท้ายตีทายเลขทูบขึ้นมาได้เลยอ่ะแคปแล้วกดพิมพ์คำว่าพร้อมเลขคำนวณขึ้นมาได้เลยศูนย์แปดสี่ หรือศูนย์แปดหนึ่งดีคะพี่ๆ อ่ะพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะแคปแล้วกดพิมพ์คำว่าพร้อมเลขคำนวณขึ้นมาได้เลยขอบคุณปังปังฮานอยวันนี้นะครับยินดีค่ะ บอกแล้วว่ามั่นใจมากนะคะวันนี้เลขคำนวณนะคะ มาทั้งเลขคำนวณและเลขทูบรูดเจ็ดรูดสามใครบอก หนูหน่อยทีคะว่าตอนนี้รวยกันหรือยัง <laughs> รูดสามรูดเจ็ดตอนนี้รวยกันหรือยังนะคะสามมาเจ็ดมานะคะ แคปแล้วกดพิมพ์คำว่าพร้อมเลขคำนวณได้เลยนะคะบินนี้สามงวดติดแล้วนะคะแรงมาก บินนี้คือแรงมากนะคะพี่ๆ ตั้งแต่ทำบินนี้มาบอกได้เลยว่าไม่เคยหลุดเลย บินสีนี้บอกเลยไม่เคยหลุดเลยนะคะ ใครที่อยากได้เลขอ่า เลขเพิ่มเติมนะคะดูเลยนะคะเข้าไปดูที่กลุ่มได้เลยนอยวีแตกเจ็ดเจ็ดค่ะ รวยงงค่ะรวยงงในดงเงินค่ะบอกได้คำเดียวเลยรัฐบาลไทยนะคะใครอยากจะเฮงปังนะคะ กดไลน์เลยค่ะเพิ่มเพื่อนเข้าไปได้เลยเพราะว่าหนึ่งถูกแล้วได้ตังจริงตังชัวร์ค่ะ อ่ะมาค่ะขออนุญาตไปต่อที่บินเต็มเลย เลขฝันหนูจะให้ในกลุ่มใครอยากได้เข้าไปเอาที่กลุ่มเลยค่ะ เลขฝันจะให้ที่กลุ่มใครอยากได้เข้าไปเอาที่กลุ่มเลยค่ะเข้าไปเอาก่อนเลยนะตอนนี้ ส่งเข้ามาเครื่องนี้เลยไปละ ส่งเข้ามาจัง ส่งมายัง นี่เนาะ รัฐบาลไทยประจำงวดวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งสองห้าหกห้าฟันสามและสองลูดสามลูดสองนะคะ ฟันสามและสองลูดสามลูดสองเจาะสามหนึ่งสามสี่สามเก้าเจ็ดสองสองสามและสองแปดตัดเล่นรวยหนึ่งเจ็ดสี่ตัดเล่นรวยหนึ่งเจ็ดสี่ใครที่ไม่ชอบตัวเจาะสามารถลูดสามลูดสองได้เลยนะคะ สามารถลูดสามลูดสองได้เลยนะคะ เน้นไปเลยที่สามหนึ่งสามสี่นะคะเน้นไปเลยที่สามหนึ่งสามสี่และเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะเน้นไปเลยนะคะหนูเน้นให้สามหนึ่งสามสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะตัวรูดนะคะรูดสามรูดสองไปได้เลยนะคะแคปแล้วรัวคำว่ารวยรวยขึ้นมาได้เลยนะคะแคปแล้วรัวคำว่ารวยรวยขึ้นมาได้เลย เลขอ่าความฝันเนาะใครอยากได้เลขความฝันนะคะสามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเข้าไปรับที่กลุ่มได้เลยนะคะในกลุ่มจะได้เป็นอันดับต้นๆนะคะพี่ๆในกลุ่มจะได้เลขความฝันเป็นอันดับต้นๆนะคะทุกท่านจ๋าใครที่อยากได้เลขความฝันแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเข้าไปได้เลยนะคะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเข้าไปรับแนวทางเพิ่มเติมได้เลย รัฐบาลไทยย้ำตามเรื่องให้เฉพาะลิงก์ไลน์ที่หนูปักหมุดณตอนนี้เท่านั้นนะคะพี่ๆหนูจะไม่หนูจะยังไม่ลบนะคะเดี๋ยวจะรอให้แนวทางออกก่อนนะคะ เอาหลักฐานไว้ก่อนนะคะเผื่อมีปัญหาอะไรจะได้ตามเรื่องให้ง่ายๆนะคะสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้นะ งวดที่สี่ค่ะใครเข้ามาแล้วแคปแล้วรัวคำว่ารวยรวยขึ้นมาได้เลย ใครที่เข้ามาแล้วแคปแล้วรัวคำว่ารวยรวยขึ้นมาได้เลย สิเป็นสี่ก็บ่เป็นสิเป็นหนึ่งก็บ่เป็นเนาะนี่ก็ได้ รวยค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีทั้งสี่ร้อยห้าสิบสองคนดูนะคะที่ดูอยู่ณตอนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเลขแนวทางนะคะท่านใดที่ชอบ